มันจริงไหมน้องแก้วอย่ามาขี้ฮอกพี่บ้า
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาส่งงานนะครับผม preamp รุ่นท็อป JKT D77 นะครับให้กับลูกค้ากันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นท็อปแนวฟังนะครับผมก็คือเป็นรุ่น SQL นั่นเองนะครับ ลูกค้าที่อยากได้เสียงคมๆ พุ่งๆ ชัดๆนะครับ แล้วก็ได้รายละเอียดของเรื่องเนื้อเบสนะครับ ตัวนี้มีชุด sub ในชุด cross sub ในตัวเลยนะครับ ก็สามารถที่จะปรับความถี่นุ่มความถี่แข็งได้ละเอียดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ
มีผัวแล้วโลกสอง อกแทบหักตั้งแต่ไม่ทันบอกรัก เจ็บใจนักมันเดินเสียหลักพลัดคลองชอบอย่างแรงแต่ทำได้แค่มองได้แค่มอง เพราะว่าพ่อของน้องจ้องตาคนอันเล่แล้วดมในมือก็ถือลูกซองอยากเที่ยวพูดบอกไว้ว่าโสดนะน้องพี่บ่าวขอร้อง ไม่อยากอีจองสลา
ตัวนี้ sub เป็น sub แยกนะครับผมปรับความถี่นุ่มความถี่แข็งได้ที่ตัว volume ตัวเดียวเลยนะครับ ความถี่นุ่มนะครับ ความถี่แข็ง นะครับ ลูกค้าเล่นตู้ bandpass ตู้ฟาดนะครับผมหรือว่าตู้ออเดอร์6นะครับสามารถปรับความถี่หมุนหาความถี่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเสียงกลางแหลมนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ boost ความถี่แล้วก็ไม่ได้ตัดความถี่ใดทิ้งนะ ลองดูนะครับ
เช้าว่าน้องสาวขี้เท็ด แล้วไอ้เบ้านั้นที่ควงแขนกันเปิดท้ายกิ๊กน้องใช่ไหมเรือพี่ชายคนละที่เจ็ดน้องเธอสีหน้าไม่เคยพูดจาขี้เท็ด แรงจริงทางเม็ดถ้าแรงแต่ไม่ขวาพาไอ้ยาลังกา ความจริงมาเปิดเผย โอ้แม่สามเชย มีผัวแล้วโลกสอง อกแทบหักตั้งแต่ไม่ทันบอกรัก เจ็บใจนักมันเดินเสียหลักพลัดคลองชอบอย่างแรงแต่ทำได้ แค่มอง
Preamp เป็นงาน Modify นะครับผมซึ่งความไวของ volume ค่อนข้างที่จะไวนะครับผมตัวนี้ผมทำออกมาตอบโจทย์ลูกค้านะครับให้จบในตัวเดียวก็คือมี cross ชุด sub ในตัวด้วยนะครับก็คือลูกค้าเอาไปเล่นเนี่ยก็คือจบเลยไม่ต้องไปเพิ่ม cross เพิ่มอะไรแล้วนะครับสำหรับลูกค้า เน้นฟังดังนะครับ แต่ว่าเน้นฟังชัดนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมพิเศษให้ลูกค้านะพอดีลูกค้าเป็นลูกค้าประจำนะครับ ผมก็ใส่หน้ากาก mirror ไปให้แล้วก็ไฟสีชมพูนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้ผมรีบจะส่งไปให้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับในเรื่องของ preamp ที่เป็นงาน modify แท้ๆพร้อมรับประกันดูแลหลังการขายให้ตลอดใช้งานนะครับลูกค้าสามารถทักเข้ามาหาผมเบอร์โทรติดต่อที่ 0849644001 นะครับ 0849644001 นะครับผมเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวพร้อมเพย์ก็เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวกันจนจบนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ